แม่น้ำหนึ่งสวัสดีจ้าซุมเจ้าจ้ามื้อนี้ข่อยมีสูตรเด้อค่ะเด้อการทำไก่จ๊อครั้งแรกของแม่น้ำหนึ่งเลยโอ้ยออกมาหน้าตาน่าเอ็นดูน่ารักน่ากินเลยจ้าเราก็จะใช้อกไก่ไปสองอกนะคะ หั่นแล้วก็สับหยาบๆจ้าข่อยคันผู้ใดมักให้มันละเอียดเนี่ยก็เอาไปบดได้เด้อจ้าเด้อแล้วก็จะมีมันหมูแข็งค่ะ สักประมาณสามร้อยกรัมค่ะเราก็จะมีเห็ดเห็ดนี่กะอ่าคันผู้ใดมีเห็ดเอ่อชิโมจิเนาะเห็ดญี่ปุ่นน่ะก็แซ่บค่ะซุมเจ้าจ๋าหรือว่าเห็ดหอมนี่เห็ดหอมนี่ก็จะหอมอร่อยมากเลยจ้าเราก็จะทำการสับสับหั่นๆค่ะมีต้นหอมผักหอมค่ะสันสับซอยๆอย่างนี้เลยจ้าและก็แครอทของเราหนึ่งหัวค่ะเราก็จะมาทำการฝานบางๆแบบนี้ก่อนค่ะแล้วก็เอามาต่อต่อกันแล้วก็สับให้ละเอียดค่ะสับเป็นลูกเต๋าเล็กๆค่ะจะได้ออกมาสวยงามค่ะเวลาอยู่ในหอยจ้อยนะคะเนาะหอยจ้อผันว่าไก่จ้อจ้าเฮ้ยฝ่าวว่าฝ่าวแล้วแล้วข่อยก็ได้อ้าวไปต่อจ้าสั่นๆสับๆหั่นๆซอยๆแบบนี้ละจ้าส่วนผสมต่อไปของเราก็คือแห้วค่ะวันนี้แม่น้ำหนึ่งใช้แห้วกระป๋องเลยจ้าเราก็จะทำการสับๆหั่นๆซอยๆเหมือนเดิมเลยจ้าเป็นลูกเต๋านะคะเต๋าบ่เต๋ากับประมาณนั้นแหละจ้าสุเจ้าจ้าเอาพอให้อย่าให้มันเม็ดใหญ่เกินไปแล้วก็สับๆดีๆจ้าหลังจากที่หั่นทุกอย่างได้ที่แล้วเฮาก็สิเอาของทุกอย่างที่เฮาหั่นไว้แล้วนะมาลงในกะละมังเดียวกันจ้าปรุงรสด้วยแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ารสดีรสรสไก่หรือรสหมูตามใจชอบเลยค่ะซุมเจ้าจ๋าซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะค่ะน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะจากกันผู้ใดโอ้ยค่อยซ้ำหนึ่งช้อนโต๊ะนี่พอดีแล้วจ้ะซุมเจ้าจ๋าอย่าใส่หลายมันสิหวานโพดเพราะว่าเนื้อหมูเนื้อไก่เขาเนี่ยก็มีรสชาติแบบดีได้ทีแล้วจ้ะซุมเจ้าจ๋าตามด้วยนะคะน้ำมันงาค่ะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะจะได้หอมห่วยๆเนาะซุมเจ้าจ๋าแล้วก็ไข่ไก่ค่ะหนึ่งฟองเพื่อจะทำให้เนื้อเนื้อต่างๆมันเข้าเนื้อเข้าหนังกันจ้ะซุมเจ้าจ๋าเนาะมันจะได้ติดกันสวยงามจ้ะซุมเจ้าทำการคั้นแล้วก็บีบส่วนผสมทุกอย่างให้เข้าเนื้อเข้าหนังล่ะซุมเจ้าจ๋าคั้นดีๆค่ะให้มันรสชาติมันเข้าทุกรูขุมขนของเนื้อไก่เนื้อหมูของเราจ้ะซุมเจ้าจ๋าแล้วแล้วเฮาก็สิเอาเอาแนวมาปิดไว้จ้ะซุมเจ้าจ๋าแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นทิ้งไว้สักอ่าอย่างน้อยสามสิบนาทีค่ะซุมเจ้าจ๋าเพราะให้รสชาติให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเวลาเฮาเอาไปนึ่งมันจังสิแซ่บจ้ะซุมเจ้าจ๋าครบสามสิบนาทีแล้วก็จะเป็นการห่อเลยค่ะที่นี่ห่อเคลื่อนฮอทดอกห่อเคลื่อนอันไส้กรอกนี่ล่ะซุมเจ้าจ๋าแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงตีเวลาม้วนเนี่ยก็ม้วนให้มันแน่นๆเนาะจ้ะเนาะเนื้อมันจังสิติดกันซุมเจ้าจ๋าม้วนๆพันๆโอ้ยข่อยละนายหลายมาพอมาเบิ่งกล้อง กล้องข่อยกะถ่ายฮอดแต่บ่ตรงหม่องซุมเจ้าเอ้ย เห็นแต่แขนข่อยนี่ล่ะ ขออภัยในความบ่ราบบ่รื่นของการถ่ายทำกับซุมเจ้าจ้า อ้าว บ่เป็นหยัง มันเฮ็ดไปแล้ว มันกลับมาเฮ็ดใหม่บ่ได้อีกเนาะจ้ะเนาะ ก็ดูได้แค่นี้ล่ะ กะสิพอเบิ่งรู้เรื่องอยู่ดอกเนาะจ้ะนะ ซุมเจ้าจ๋า เดี๋ยวงวดหน้าฟ้าใหม่สิเฮ็ดมาให้มันดีๆกว่านี้ซุมเจ้าจ๋า อ่ะ ทำการม้วนพันดีๆเนาะค่ะเนาะ ให้มันติดให้มันนั่นดีๆ แล้วแล้วเฮาก็สิใส่เชือกค่ะ เชือกนี้ก็ต้องเป็นเชือกที่ใช้ทำอาหารได้นะคะ เพราะว่าเราต้องเอาไปทอดค่ะ บ่แม่นว่าเป็นอันเชือกพลาสติกมาเฮ็ดเด้อซุมเจ้า ต้องเป็นเชือกสายปอหรือว่าเชือกที่ใช้ในการทำอาหารเท่านั้นนะคะ จะได้ปลอดภัยในการกินจ้า ซุมเจ้าจ๋า ทำการมัด ไผมักก้อนใหญ่มัดอันใหญ่ ไผมักก้อนน้อยมัดคอลอแคแลจ้ะซุมเจ้าจ๋า ข่อยก็มัดได้ส่ำนี้ล่ะ มัดก็บ่ได้ตรงกันปานใดดอกจ้า อ้าว มัดให้เรียบร้อยจ้า ทำการม้วนการพันการมัดหยังให้มันเรียบร้อยแล้วซุมเจ้ากะจั่งเฮาสิเอาไปลงซึ้งค่ะ เอาไปนึ่ง นึ่งอีกประมาณ สามสิบ นาทีเนาะซุมเจ้าจ๋า นึ่งให้มันสุกก่อนแล้วเราค่อยเอาไปทอดเนาะจ้ะเนาะซุมเจ้าจ๋า ในการนึ่งนี่ก็พยายามเอาใบตองไปรองทางใต้ก่อนนะจ๊ะ ใบตองหรือว่าที่บ้านแม่น้ำหนึ่งไม่มีใบตองเขาก็จะใช้เป็นต้นกะหล่ำ ใบกะหล่ำมารองแทนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันถ้าเกิดมันร้อนเกินไปมันจะแตก การนึ่งก็ให้ใช้ไฟปานกลางนะคะ เพราะว่าถ้าไฟร้อนเดี๋ยวมันจะแตกมันจะไม่สวยเนาะจ้ะเนาะ เอาขึ้นนึ่งใส่ไฟปานกลางเด้อจ้าซุมเจ้าจ๋า เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหน่วยโคโลเคแลอยู่เป็นตาแซ่บบ่ซุมเจ้า ขนาดยังบ่ได้ทอดนี่ซิมเบิ่งก็โอ้ยแซ่บเป็นตาหน่าย กะให้เอามาวางพักให้มันเย็นก่อนนะจ๊ะเนาะ พอเย็นแล้วเราค่อยเอามาตัดเป็นชิ้นเป็นส่วนค่ะซุมเจ้าจ๋า แล้วก็เอาลงไปทอด การทอดก็ตั้งน้ำมันค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ลดไฟลงให้เหลือไฟปานกลางค่ะ ไม่งั้นเราก็ไหม้เลยจ้า การทอดนี่กะซุมเจ้าจ๋าอย่าลืมนะคะเด้อ ร่อนกระทะหน่อยค่ะ เพราะว่ามันสิติดใต้ก้นกระทะซุมเจ้าจ๋า แล้วก็มันสิแห้ง มันสิติด มันสิไหม้ มันสิบ่งาม ก็ทำการร่อนทีละนิดละหน่อยเนาะจ้ะเนาะ พอสุกได้ที่แล้วเหลืองสวยงามแล้วก็กลับด้านเนาะจ้ะเนาะ น่ะ นั่นก็บอกแล้วให้ร่อนก้นกระทะ เห็นบ่ มันติดก้น เอ้ย เว้าบ่ฟัง อ่ะ ตามนี้เลยจ้า กลับด้านแล้วค่ะ สีเหลืองสวยงามแล้วจ้ะซุมเจ้าจ๋า คันผู้ใดบ่มักเหลืองหลายก็อย่าเฮ็ดเหลืองหลาย คือจั่งแม่น้ำหนึ่งนี่ก็มักแบบสีออกส้มๆแน่จ้ะ มันจั่งสวยงามเนาะจ้ะซุมเจ้าจ๋า อ่ะ ร่อนกระทะนะคะ อย่าลืมร่อนกระทะจ้า นี่เลยจ้ะ ใกล้ได้ที่แล้วซุมเจ้าจ๋า โอ้โห สีสวยเลยค่ะ แบบนี้แล้วจะกรอบๆเลยจ้า กรอบนอกนุ่มใน ฝีมือครั้งแรกไก่จ๊อแม่น้ำหนึ่ง หนึ่ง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  แซ่บจ้ะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า